มาถึงข่าวของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าครับกับสาวอีกุกจูครับซึ่งหลายคนนะครับก็รู้ว่าเธอเนี่ยมีรูปร่างค่อนข้างที่จะจ้ำม่ำน่ารักเลยทีเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ครับเธอก็มีกำลังใจที่จะลดน้ำหนักแล้วโดยมีไอดอลสาวเป็นหนึ่งคนในวง 2NE1 ครับ อีกุกจูนักแสดงสาวตลกร่างอวบที่กำลังมาแรงที่สุดในระยะนี้ครับเผยว่าเธอเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักซะแล้วนะครับและสาวไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำให้เธอนั้นเนี่ยอยากลดน้ำหนักก็คือมินจีนักร้องสาวเท้าไฟแห่งวง 2NE1 ครับอีกุกจูได้เผยไว้นะครับในรายการ Holan Power FM ทางสถานี SBS Power FM ครับเกี่ยวกับเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยเธอกำลังเป็นที่สนใจอย่างมากจากแฟนๆครับเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยสามารถเต้น cover เหล่าไอดอลสาวๆครับทั้งฮยอนอาเอพิงและคนอื่นๆอีกมากมายด้วยลีลาสุดพริ้วเลยนะครับแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีรูปร่างอวบแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดแต่ว่าตอนนั้นนะฮะเธอตอนนี้ครับเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยท้าที่จะประชันการเต้นไปกับไอดอลคนอื่นๆอย่างมั่นใจด้วยแถมยังแฝงด้วยความตลกทำให้ผู้คนเนี่ยชื่นชอบเธอมากครับและในรายการครับดีเจได้ถามอีกุกจูนะครับว่าอยากต่อสู้กับสาวคนดังคนไหนเป็นคนต่อไปอีกุกจูก็ตอบทันทีครับว่าอยากจะแข่งกับบินจีวง 2NE1 ครับแต่เธอก็เผยเพิ่มเติมนะครับว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเธอจำเป็นที่จะต้องผอมและก็กระชับรูปร่างให้มากกว่านี้เพื่อที่จะได้เต้นให้เหมือนกับมินจีครับดังนั้นเธอจึงมีแรงกระตุ้นอย่างฉับพลันในการลดความอ้วนครั้งแรกในชีวิตเลยและตอนนี้นะครับแฟนๆก็ได้แต่อวยพรว่าอีกุกจูเนี่ยจะลดความอ้วนสำเร็จและได้ dance battle กับมินจีแต่หลายคนก็บอกนะครับว่าที่อีกุกจูเป็นแบบนี้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าเธอเป็นแบบอย่างให้คนอ้วนหลายคนเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองและก็เสียดายครับหากถ้าวันไหนเนี่ยอีกุกจูนั้นจะผอมลงเธอก็คงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
입술에 터질 듯한 기쁨을 그대는 나에게 줘.
นี่นะถึงแม้จะมีน้ำหนักมากแต่ก็สามารถเต้นได้พลิ้วเลย
ใช่ น่ารักจะตายนะคะก็อ้วนยังไงก็ตามนะคะแต่รักษาสุขภาพให้ดีแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้านะคะ เรามีการประมวลข่าวทั้งวันว่ามีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้างกับ Inside Round Up ค่ะ